สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามแนวทางผ่านทางช่องของเรากิ๊กอยู่ตอนนี้ขณะนี้เนาะค่ะวันนี้เรากิ๊กก็จะเอาแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดมาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะกับคลิปนี้ คลิปนี้คลิปที่สองเนาะกับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดของวันที่สิบหกคลิปนี้ก็จะมีของชอชัยชาญ ล็อกเทียนทะเล ล็อกหนองบัวเอ้ยล็อกอุดร ชออ่าอเพชรนะคะ แล้วก็หนูดาดาพารวยเนาะ มีชอชัยชาญ ล็อกเทียนทะเล ล็อกอุดร อเพชร แล้วก็หนูดาดาพารวยในคลิปนี้ กับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวด ก็เป็นการเสียเวลาฮับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของชอชัยชาญกันก่อนเนาะค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยอ่างวดวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาของชอชัยชาญเพิ่นเข้าไปเนาะสำหรับวิ่งล่างล่างคือล่างเข้าไปที่หกแล้วก็จับคู่ จับคู่ตัวเน้นตัวจอเข้าไปที่หกศูนย์ศูนย์หกแนวทางรัฐบาลไทยสูตรเต็มของอ่าชอชัยชาญบนไม่มาเนาะมาแต่ล่าง มาเบิ่งสูตรตัดของเพิ่นมาที่นี่ สูตรตัดเข้ามาที่วิ่งหกนะคะ วิ่งหกแต่ว่าจับคู่ตัดมาให้บ่บ่ถึงบ่ฮอดเนาะมาแต่วิ่งหกเพิ่นไปเน้นหกสามซะส่วนมาก เพราะว่าสูตรเต็มเพิ่นให้มาหกศูนย์เลยบ่เข้าเนาะมาเข้าแต่สูตรเต็มอ่าสูตรตัดเข้าแต่วิ่งรูดเนาะจับคู่มาบ่ผ่าน มาเบิ่งสูตรเต็มรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะสำหรับรัฐบาลไทยบนล่างวิ่งบนล่างงวดนี้เพิ่นให้มามีหนึ่งกับห้าเด่นที่หนึ่งกับห้าสองตัวหกหางมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดเน้นที่ห้าหกห้าแปดแล้วก็หนึ่งสองค่ะสำหรับตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวสามหางสามตัวสามหางมีหนึ่งห้าหกห้าหนึ่งสองสองหนึ่งห้าเน้นที่หนึ่งห้าหกกับสองหนึ่งห้าค่ะสำหรับสำหรับเลขสามตัวเนาะวิ่งล่างอย่างเดียวมีห้านะคะ เด่นที่ห้าสองตัวสี่หางมีห้าสองห้าหนึ่งห้าแปดแล้วก็ห้าเจ็ดเน้นที่ห้าหนึ่งกับห้าเจ็ดค่ะสำหรับเลขสองตัวสองหางสายวิ่งล่างเนาะล่างคือล่างบนคือบนบนเพิ่นให้มาเด่นที่หนึ่งกับ เด่นที่หนึ่งกับห้าเน้นสองตัวเน้นที่ห้าหกห้าแปดแล้วก็หนึ่งสองอ่ะสามตัวเน้นที่หนึ่งห้าหกกับสองหนึ่งห้าวิ่งล่างเพิ่นเด่นที่ห้าบัดทีนี้มาเบิ่งสูตรตัด มาดูสูตรตัดของชอชัยชาญ เพิ่นตัดเด่นที่หนึ่งมานะคะสำหรับสูตรตัดของชอชัยชาญ เด่นที่หนึ่งสองตัวสามหางมีหนึ่งห้าหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสาม เน้นทั้งสามตัวเลยเนาะแล้วก็สามตัวสองหางมีสองหนึ่งห้ากับหนึ่งห้าหกกับตัวเน้นตัวเจาะ เลขสามตัวของเพิ่นเนาะสูตรตัดอ่ะแคปหน้าจอไผจะไปตัวกับแนวทางรัฐบาลไทยของชอชัยชาญ งวดนี้จะผ่านไหม จะปังไหมเนาะ ต่อค่ะ มาต่อของเลขล็อก อ่าล็อกเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลก็เข้าไปที่สายวิ่งรูดเนาะวิ่งล่างเดินล่างอย่างเดียวก็เข้าไปของเพื่อนสำหรับตัวเลข แนวทางรัฐบาลไทย ส่วนบนไม่ผ่านเนาะค่ะมาเบิ่งสูตรตัดเพิ่ง เอาเพิ่นตัดมาถือว่าตัดมาไม่หมดเนาะตัดมาบ่ได้เน้นที่สามแต่ส่วนมากของเพิ่น เน้นที่สามสามไม่มาแต่ว่าล่างเขาเนาะสำหรับสูตรเต็ม ล่างเข้า มาเบิ่งสูตรเต็มต่องวด สูตรเต็มต่องวดของวันที่สิบหกของ ล็อกเทียนทะเลนะคะรัฐบาลไทยวิ่งบนล่างเด่นที่หกกับสี่สองตัวหกหางมีหกสี่ หกห้าหกหนึ่ง สี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็สี่เก้าค่ะเน้นที่หกสี่หกห้าแล้วก็สี่เจ็ด สำหรับเลขสองตัวสามหางสามตัวสามหางมีหกสี่เจ็ดสี่หกห้า หกสี่เก้า เน้นที่สี่หกห้านะคะ วิ่งล่างอ่างวดนี้ก็ยังเน้นที่เน้นที่หกเด่นที่หกเหมือนเดิมค่ะ ยังจะมาอีกอยู่เนาะ อาจจะมาอีกก็ได้ลองจับตาดูจับตามองไว้พิจารณากับเลขล็อกเทียนทะเลนะคะ สองตัวสี่หางล่างอย่างเดียวเนาะมีหกห้า หกสี่หกหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดสำหรับตัวเน้นตัวเจาะมีหกสี่กับหกหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นสูตรเต็มของเพิ่นเนาะบัดที่นี้มาเบิ่งสูตรตัด ตัดออกมาแล้วแนวทางสิออกมามีตัวใดแน่ อ่าเพิ่นเน้นที่หกค่ะเน้นที่หกเด่นที่หกสำหรับสูตรตัด สองตัวสามหางมีหกสี่หกห้าหกหนึ่ง แล้วก็สามตัวมีสี่หกห้าค่ะเน้นที่สี่หกห้าเลขสามตัวสองตัวเน้นที่หกสี่หกห้าหกหนึ่งสำหรับสูตรตัดของเพิ่นเนาะค่ะ ล็อกเทียนทะเลไผจะไปต่อ มาแคปเอาค่ะมาแคปหน้าจอไป ตามต่อไม่รอช้ามาต่อของล็อกอุดร ล็อกอุดรบ่เข้าเนาะ เบิ่งงวดที่ผ่านมาของเพิ่นว่าของเพิ่นเข้าบ่ ล็อกกิ๊กก็บ่ค่อยได้เขียนประวัติไว้เนาะ รัฐบาลไทยมันโดนๆมัน มัน มันได้โดนๆได้ลง <laughs> จนว่าลืมข่าวหาลางเที่ยเลขเพิ่นเข้าก็บ่ได้ลงให้เพิ่น ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆจนเพิ่นได้ถามหาเอาเนาะ เอฟ ซี ก็ได้ มีแต่ลงลาวเล็งลาวอย่างเดียวเพราะว่าบ่ทันเนาะ ล็อกกิ๊กก็ทำงานประจำ มาที่นี่ถ้า ถ้าบ่ฟ้าวลงลาวก็สิบ่มีเวลาได้ลงเนาะ เพราะว่าลาวมันก็วันเว้นวันเนาะค่ะ จันทร์พุธศุกร์จั่งซี้ อ่ะ รัฐบาลไทยของล็อกอุดรงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกเมษายนหันเข้าไปที่สองกับห้าเนาะ เข้าไปตะเลขวิ่งสองกับห้า งวดนี้หลุดไปเนาะ งวดนี้หลุดไม่เป็นไร ไปต่อกันแนวทางใหม่ของวันที่สิบหกพฤษภาคมเหมือนเดิม รัฐบาลไทยสูตรเต็มของล็อกอุดรบนล่างค่ะ วิ่งบนล่างหนึ่งกับสี่ค่ะ เด่นที่หนึ่งกับสี่ สองตัวหกหางมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็สี่สาม เน้นที่สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็ศูนย์สองค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสามหาง สามตัวสามหางมีหนึ่งสี่หนึ่ง สี่ศูนย์สอง สี่สี่สอง เน้นที่สี่ศูนย์สองกับสี่สี่สองค่ะ วิ่งล่างเนาะค่ะ ล่างเด่นที่สี่ สามตัว เอ้ย สองตัวสามหางมีสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สอง เน้นที่สี่หนึ่งค่ะ สำหรับสายวิ่งล่างเนาะ วิ่งทั้งบนทั้งล่างนะคะ หนึ่งกับสี่ สี่บนก็มา สี่ล่างก็มีเนาะ อ่ะ มาต่อกับสูตรตัด เด่นทั้งสี่มาทั้งสี่บนล่างเนาะค่ะ เด่นที่สี่บนล่าง สองตัวเน้นที่สี่หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็สี่สองเนาะ สำหรับเลขสองตัวสามหาง สามตัวเน้นที่สี่ศูนย์สอง เอาแคปเอาเด้อค่ะ หน้าจอสำหรับสูตรตัดของเลขล็อกอุดรไผจะไปต่อกับแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอไว้ ไปต่อ มาต่อกับอเพชรค่ะ ของอเพชร ของอเพชรกะหลุดเนาะ เบิ่งวันที่สิบหก ของอเพชรหลุดไปค่ะ งวดวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา มาเบิ่งวันที่สิบหกเมษายน ย้อนหลังจากเดือนหนึ่ง ย้อนหลังจากงวดหนึ่ง เอาไปเต็มๆค่ะ สำหรับสองเจ็ด วิ่งรูดเนาะ เลขสูตรเต็มเพิ่นเขาที่วิ่งสอง แล้วก็จับคู่เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะ เลขสองตัว สองเจ็ด ออกตรงๆ สูตรตัดเพิ่นก็มามีให้ แต่ว่างวดนี้หลุดไปเนาะ งวดนี้หลุดไปไม่เป็นไร มาตามต่อกับแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดวันที่สิบหก วิ่งบนล่างเนาะค่ะ สี่กับเก้า เด่นที่สี่กับเก้า สองตัวหกหาง มีสี่เก้า สี่แปด แล้วก็สี่เจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะ เน้นที่สี่เก้า เก้า สี่เก้า แล้วก็เก้าหนึ่ง สี่เจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะ สำหรับเลขสองตัวสี่หาง ตัวนี้ตัวเจาะเพิ่นเนาะค่ะ สามตัวสามหางมีสี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าสอง แล้วก็สี่สี่เก้า เน้นที่สี่เก้าหนึ่งกับสี่สี่เก้า วิ่งล่างเนาะค่ะ วิ่งล่างเด่นที่เก้า สองตัวสามหางมีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าศูนย์ เน้นที่เก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์ค่ะ สำหรับเลขล่าง สายวิ่งรูด สูตรเต็มของเพิ่นเนาะ มาเบิ่งสูตรตัด เด่นที่เก้า เอาเก้า เด่นที่เก้า สองตัวเน้นที่สี่เก้า สี่เจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์ สามตัวเน้นที่สี่เก้าหนึ่งกับสี่สี่เก้าค่ะ สำหรับสูตรตัดของอเพชรเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวด ใครจะไปต่อตามต่อ ก็แคปหน้าจอ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สำหรับวันที่สิบหกพฤษภา มาเบิ่งของ หนูดาดาเนาะ หนูดาดาปิดท้ายด้วยหนูดาดา งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะ หลุดไป หลุดไปกับตัวเลขแนวทางให้สองเก้า ศูนย์สองเก้าเนาะ งวดแรกที่เพิ่นให้มาก็เข้าสายวิ่งรูดอยู่เนาะ เด่นที่สองมาที่สองอยู่ แต่ว่างวดนี้ไม่ผ่าน มาเบิ่งต่องวดของหนูดาดา บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยลาวพัฒนาเพิ่นก็ให้น้อยหางมาเหมือนเดิมเนาะ น้อยน้อยๆเน้นๆเจาะๆ เอฟ ซี คงมักกันอยู่แล้วเนาะค่ะ บ่หลายหาง บ่เรื่อง บ่แม่นเรื่อง บ่หลายหาง บ่คิด บ่ต้องคิดหลายเนาะค่ะ ตัดสินใจได้เลยสำหรับวิ่งรูดงวดนี้ให้มาสองกับสามค่ะ เด่นที่สองกับสาม สองตัวเน้นที่สองสามแล้วก็สามสองเนาะ กลับให้พร้อมกับตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยเลขสองตัวสองหาง สามตัวหางเดียวให้มาแปดสองสาม ผู้ใดสิวินเอาก็ได้เนาะ แปดสองสาม ไปต่อกับหนูดาดาพารวย สำหรับคลิปนี้ล็อกกี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมีชัยกับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มักเซียนใดจัดเซียนนั้น ชื่นชอบในเซียนไหน มีไผอยู่ในดวงอกดวงใจกะ แคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมไปต่อกับรัฐบาลไทย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ